นี้นี่กวนอิม แต่ว่าที่แตกหนอนี่ไม่ใช่กวนอิมนะ เราขออะไรอะขิงของพ่อมาจิ้มนะคะ เออใช่ ขิงไม่ใช่พูดผิดขมิ้นทุกคนขออภัยค่ะ แต่ต้นที่ขึ้นคือต้นนี้ทุกคนแตกหน่อขึ้นมาเองแล้ว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นแรกค่ะอ่าก็เลยแตกหน่อขึ้นมาก่อนเพื่อนนะ อืม สูงมาก จากต้นที่เราชำนะคะ ในน้ำที่ได้มาจากเออมีสิ่งมีชีวิตมาข้างหลัง เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่าเป็นใคร ค่ะ แมวส้มผู้ก่อกวนเราเมื่อคืน เราตื่นตีสองครึ่งมาสองวันแล้ววันแรกเป็นเพราะเจ้าไม้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรปวดท้อง ได้ยินเสียงชนกรงนะคะ เราก็เลยไม่สบายใจเป็นห่วงก็เลยลุกขึ้นมา ปล่อยไป เอ่อทำธุระส่วนตัว คราวนี้กว่าเจ้าของจะหลับก็ยาวนานเลยค่ะทุกคน <laughs> มันตื่นมาช่วงเวลานั้นพอดี แล้วก็เมื่อคืนตามด้วยเจ้าตัวนี้ ขู่ใครก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง ก็เลยนอนไม่หลับอีกตีสองครึ่งยุ่งวุ่นวายสัตว์วุ่นวายกับเราเนี่ยแหละ